ด่วนแบบไม่ให้ตั้งตัวเกมนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแมตช์ที่แฟนผีแดงทั่วโลกต้องจดจำไปอีกนาน เพราะมันไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่มันคือการแซงนรกแตก อย่างแท้จริงเมื่อพวกเขาเปิดบ้านเฉือนเอาชนะฟูแล่มไปแบบสุดดราม่า สามถึงสอง จากประตูชัยในช่วงนาทีบาปท่ามกลางบรรยากาศโอลด์แทรฟฟอร์ดที่แทบระเบิดด้วยเสียงเฮ เกมนี้ไม่เพียงมอบสามแต้มล้ำค่า แต่ยังเป็นชัยชนะนัดที่ สาม ติดต่อกันของทีมที่กำลังเรียกความมั่นใจกลับมาอย่างชัดเจน พร้อมส่งสัญญาณว่าผีแดงกำลังฟื้นคืนชีพอย่างแท้จริง ก่อนเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบกรับความกดดันไม่น้อย แม้ผลงานช่วงหลังจะเริ่มดีขึ้น แต่เสียงวิจารณ์ยังคงถาโถมทั้งเรื่องรูปแบบการเล่นความสม่ำเสมอและฟอร์มของนักเตะบางรายการเจอกับฟูแล่มที่มาแบบไม่กลัวใคร ถือเป็นบททดสอบสำคัญว่ายูไนเต็ดชุดนี้จะเอาอยู่แค่ไหนโดยเฉพาะเมื่อพวกเขาต้องการชัยชนะเพื่อยึดพื้นที่ในตาราง และรักษาโมเมนตัมบวกให้ต่อเนื่อง เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นฟูแล่มแสดงให้เห็นทันทีว่าพวกเขาไม่ได้มาเพื่อเป็นเหยื่อ ทีมเยือนเปิดเกมและกล้าเพรสซิ่งสูงแอร์และเล่นด้วยความมั่นใจจนทำให้แนวรับของแมนยูไนเต็ดต้องออกแรงตั้งแต่ต้นเกม ความผิดพลาดเล็กๆในจังหวะการยืนตำแหน่งและการสื่อสาร กลายเป็นช่องว่างที่ฟูแล่มฉกฉวยได้สำเร็จ ประตูแรกของเกมเกิดขึ้นท่ามกลางความเงียบงันของแฟนเจ้าถิ่น เป็นเหมือนน้ำเย็นสาดใส่ผีแดงแบบจางๆ และทำให้เกมนี้ยิ่งทวีความตึงเครียด หลังเสียประตูยูไนเต็ดพยายามตั้งเกมของตัวเองมากขึ้น แดนกลางเริ่มขยับเร็วขึ้นมีการเปลี่ยนจังหวะจากกลับเป็นรุกที่ชัดเจนกว่าเดิม แฟนบอลเริ่มเห็นความมุ่งมั่นในสายตาของนักเตะผีแดง การต่อบอลสั้นการพยายามทะลุช่อง และการเปิดเกมริมเส้นเริ่มสร้างปัญหาให้แนวรับฟูแล่ม แต่จังหวะสุดท้ายยังขาดความเฉียบคม ทำให้โอกาสหลายครั้งจบลงแบบน่าเสียดาย อย่างไรก็ตามฟูแล่มยังคงอันตรายในเกมสวนกลับ และก่อนหมดครึ่งแรกพวกเขาก็มาได้ประตูที่สองจากจังหวะที่แนวรับยูไนเต็ดเสียสมาธิอีกครั้ง สกอร์ ศูนย์ถึงสอง ทำให้สถานการณ์ของเจ้าถิ่นยิ่งยากลำบาก เสียงบ่นเสียงถอนหายใจดังขึ้นทั่วสนามหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าเกมนี้จะกลายเป็นฝันร้ายอีกนัดหรือไม่ ช่วงพักครึ่งคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับลงมาในครึ่งหลังด้วยทัศนคติที่แตกต่างอย่างชัดเจน ความดุดันความเร็วและความกระหายชัยชนะถูกยกระดับขึ้นหลายเท่า พวกเขาเริ่มครองบอลมากขึ้นกล้าเล่นกล้าลุยและกดดันฟูแล่มอย่างต่อเนื่องจังหวะเข้าปะทะหนักแน่นขึ้นแต่ยังคงอยู่ในกรอบของเกมแฟนบอลเริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้ง ประตูตีไข่แตก หนึ่งถึงสอง เกิดขึ้นจากจังหวะที่ทั้งสนามรอคอย มันไม่ใช่แค่ประตูธรรมดาแต่มันคือสัญญาณขององค์การกลับมาเสียงเฮดังสนั่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกลับมามีชีวิตอีกครั้ง นักเตะผีแดงยิ่งเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้น การเคลื่อนที่โดยไม่ใช้บอลดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และฟูแล่มเริ่มถอยลงไปตั้งรับลึก แรงกดดันถาโถมใส่ทีมเยือนอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดยูไนเต็ดก็มาตามตีเสมอ สองถึงสอง ได้สำเร็จจากจังหวะเกมรุกที่ไหลลื่นและเด็ดขาด ประตูนี้ทำให้โมเมนตัมของเกมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ฟูแล่มเริ่มมีอาการล้าขณะที่แมนยูไนเต็ดเหมือนได้พลังเพิ่มเป็นสองเท่า ทุกการเข้าทำของเจ้าถิ่นเต็มไปด้วยความหวัง และแฟนบอลต่างยืนขึ้นส่งเสียงเชียร์อย่างไม่หยุดหย่อน เมื่อเกมเดินเข้าสู่ช่วงท้ายนาทีบนป้ายเวลาค่อยๆลดลงความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทุกวินาที โอกาสถูกสร้างขึ้นทั้งสองฝั่งแต่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดูมีความมุ่งมั่นมากกว่า จนกระทั่งช่วงนาทีบาปมาถึงจังหวะสุดท้ายที่ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง บอลถูกส่งเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนจะจบลงด้วยประตูชัย สามถึงสอง ที่ทำให้ทั้งสนามแทบแตกเสียงเฮเสียงกรี๊ดและอารมณ์ดีใจหลั่งไหลออกมาแบบไม่อั้น นี่คือช่วงเวลาที่แฟนผีแดงรอคอย หลังเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นชัยชนะนัดนี้ไม่เพียงการันตี สาม แต้ม แต่ยังเป็นชัยชนะ สาม นัดติดต่อกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งสะท้อนถึงพัฒนาการของทีมอย่างชัดเจน ความเชื่อมั่นเริ่มกลับมานักเตะหลายคนแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ และความเป็นทีมที่เหนียวแน่นมากขึ้น หากตัดเกรดนักเตะผีแดงในเกมนี้หลายคนสมควรได้รับคำชมแม้จะมีข้อผิดพลาดในช่วงต้นเกม แต่การกลับมาได้แสดงถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง ผู้รักษาประตูอาจมีจังหวะที่ต้องลุ้น แต่ก็มีเซฟสำคัญช่วยทีมไว้หลายครั้ง แนวรับแม้จะเสียถึงสองประตูแต่ในครึ่งหลังพวกเขาปรับตัวได้ดีขึ้น การยืนตำแหน่งและการสกัดบอลเด็ดขาดกว่าเดิม แดนกลางคือหัวใจสำคัญขององค์การคัมแบ็กครั้งนี้ การคุมจังหวะเกมการไล่เพรสซิ่งและการจ่ายบอลทะลุช่องทำได้ยอดเยี่ยม หลายจังหวะเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็ว จนทำให้ฟูแล่มตั้งตัวไม่ทันขณะที่แนวรุกแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ความกล้าและความเด็ดขาดในจังหวะสำคัญโดยเฉพาะผู้เล่นที่ยิงประตูชัย ซึ่งกลายเป็นฮีโร่ของเกมนี้ไปโดยปริยาย ชัยชนะเหนือฟูแล่มนัดนี้จึงไม่ใช่แค่เกมหนึ่งในฤดูกาล แต่มันคือภาพสะท้อนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เป็นบทพิสูจน์ว่าทีมนี้ยังมีหัวใจ มีศักดิ์ศรีและมีความกระหายที่จะกลับไปยืนในจุดที่ควรจะเป็น เส้นทางยังอีกยาวไกลความท้าทายยังรออยู่ข้างหน้าแต่หากพวกเขายังเล่นด้วยหัวใจแบบนี้ แฟนผีแดงทั่วโลกก็มีสิทธิ์หวังว่า ฤดูกาลนี้อาจไม่ได้จบลงด้วยความผิดหวังอย่างที่หลายคนเคยกลัว เกมนี้จะถูกพูดถึงไปอีกนานในฐานะหนึ่งในแมตช์คัมแบ็กสุดมันของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การกลับมาผงาดอีกครั้งของปีศาจแดงอย่างแท้จริง